ช่วงอร่อยได้ง่ายด้วยกับปลากระป๋องกัปตันเรือ
ตอนนี้ผมอยู่กับผู้ร่วมรายการในวันนี้แล้วนะครับกับเมนูสร้างสรรค์กับปลากระป๋องกัปตันเรือคุณลุงวรวิทย์สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ เห็นอย่างนี้คุณผู้ชมทำช่อง YouTube ด้วยใช่ไหมฮะชื่อว่า
ครับ ครับ ครัวบ้านพ่อวิทย์ครับ
ครัวบ้านพ่อวิทย์นะครับไปกด Subscribe กันได้เป็นรายการที่แบบว่าเกี่ยวกับทำอาหาร
ครับ
ทำไปกี่เมนูแล้วฮะทั้งหมด
ก็เยอะฮะหลายเยอะมาก
เยอะมากคุณผู้ชมแกชอบสร้างสรรค์เมนูต่างๆนะครับผ่านช่อง YouTube ชื่อบ้านครัวบ้านพ่อวิทย์นะฮะวันนี้จะมาสร้างสรรค์เมนูผ่านปลากระป๋องกัปตันเรือ
ครับ
ชื่อเมนูว่า
แกงคั่วปลากระป๋องครับ
แกงคั่วปลากระป๋องเป็นแบบไหนฮะ
แบบแห้งครับ
อ๋อเป็นแบบแห้งด้วย
ครับ
คุณผู้ชมพร้อมยังถ้าพร้อมแล้วมาดูกันเลยครับ
ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะครับใส่พริกแกงลงไปผัดให้หอมนะครับเติมน้ำลงไปนิดหน่อยนะครับใส่สตอลงไปนะครับปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บแล้วใส่ปลากระป๋องกัปตันเรือนะครับผัดให้เข้ากันเพียงเท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับกับแกงคั่วปลากระป๋องแห้ง
ยังไม่กินนี่ผมเหงื่อแตกนะเนี่ยคุณผู้ชมโอ้โหท่าทางจะแซ่บมากเลยนะเนี่ยเมนูนี้ ผมนึกว่าจะเผ็ดมากไม่เผ็ดเลยเพราะคุณลุงเขาบอกว่าพริกแกงก็ตำเองใช้ได้เลยหน้าตำสูตรพริกแกงขายในตลาดนะเนี่ย
สนับสนุนโดยปลากระป๋องกัปตันเรือ ปลาซาดีในซอสมะเขือเทศเข้มข้น หาซื้อได้ตามร้านค้าหรือสั่งใน Shopee Lazada